ผัดกะเพราเนื้อราดข้าว
เดี๋ยวเราจะปรุงก่อนนะคะแล้วค่อยใส่เนื้อเปื่อยลงไปทีหลัง เดี๋ยวจะใส่ซอสปรุงรสนะคะ รสดีหนึ่งช้อน เฮ้ย น้ำตาลหนึ่งช้อน ซอสหอยนางรม ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เนื้อเปื่อยลงไปเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะทุกคน จากนั้นใส่ถั่วลงไปค่ะ กะเพราติดไปด้วย ใส่ถั่วใส่หอมใหญ่ลงไป หอมมากค่ะทุกคน แล้วก็ใส่กะเพราลงไปเลยค่ะผัดไม่ต้องสุกมากนะคะถ้าสุกมากก็จะเละ เวลาจัดเสิร์ฟมันจะดูไม่สวย ใส่น้ำนิดนึงค่ะทุกคน หอมมากจะบอกว่าหอมมากเนื้อเปื่อยนี่หอมกว่าเนื้อสดอีกนะคะทุกคนเพราะเราจะหอมสมุนไพรหอมเครื่องที่เราใส่ตอนที่ตุ๋นเนาะ อืม เป็นไงเป็นไงพอจะเปิดร้านได้ไหมมาซูมมาใกล้ๆ นี่ค่ะทุกคน กะเพราเนื้อเปื่อยของเรา พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ มาทานนี้นะ
ผัดกะเพราเนื้อเปื่อยนะคะ ราดข้าวแบบจุกๆ